มายาคาเฟ่
น้องโหน ต่อไปนี้นะถ้าแกไม่ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ ตาย
น้องหนู อย่าลืมนะว่าฉันเนี่ยเคยเก็บศพมาแล้ว3 ศพ
เฮ้ยจำไม่ได้เหรอว่าแกสลบไปก่อนแกไม่ได้เก็บสักศพเลย
จะขัดจะ
โอ๊ย ไฟไหม้อยู่ในครัว ไฟไหม้ไฟไหม้ เอ้าอะไรวะไม่เห็นมีอะไรเลยอ่ะ
น้องหนู
เฮ้ยมันไม่อยู่แล้วอะแกมันหนีพวกเราไปแล้วไปข้างนอกแล้วตามไปแล้วไปไป
น้องหนู
สวยเลย บอกแล้วว่ารอด ไม่รอดหรอก
อ๋อห้องน้ำที่ใช้ กลิ่นลาเวนเดอร์ใช่ไหมคะ เพิ่งเจอกันครั้งแรกนะ แต่มันรู้สึกว่ามันคุ้นคุ้น
อย่าบอกนะว่าคุณเล็กอะ
ก็คุณเล็กอะดิเหมือนเราเคยรู้จักกันมานานแสนนานน่ะ
ไฮสาวๆ จอน
ฉันว่านะอีคุณเล็กอะไรเนี่ยต้องหวานเสน่ห์ให้แกแน่ๆเลยว่ะ แต่ฉันชอบมากอะ